ถ้าอยากสอบอัยการแต่เลือกเป็นนิติกรแทนการเก็บคดีไม่ได้สอบตัวทนายมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างคะ
เห็นลูกก๋วยเตี๋ยวแล้วหิวเลยนะครับ <laughs> ก็ข้อดีข้อเสียก็คงเป็นเรื่องของงานที่เราทำครับคือถ้าเป็นทนายเนี่ยมันก็เป็นงานอิสระ อิสระก็มีอยู่2อย่างครับก็คืออยากให้ว่างก็ว่างเลยครับกับไม่ว่างเลย <laughs> อยู่ที่เราจะจัดสรรในเรื่องของเวลานะการอ่านหนังสือนะไม่ได้ต่างกันนะฮะยังไงก็ต้องอ่าน นะก็ต้องเอาชนะหนังสือเหมือนกันนะครับแต่ก็คงจะต่างกันในเรื่องของเวลานั่นแหละครับถ้าเป็นนิติกรเนี่ยนะก็ต้องดูว่านิติกรที่เราทำเนี่ย งานเป็นเวลาหรือเปล่า <laughs> ถ้างานเป็นเวลาแบบเข้างานตามเวลาราชการเลิกงานตามเวลาราชการนะกะเวลาได้แน่นอนนะครับไม่ต้องโดนโทรตามอะไรอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์หยุดแน่นอนไม่ต้องประชุมเราก็สามารถที่จะบริหารเวลาให้กับตัวเองได้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ
คือถ้าเป็นทนายอ่ะบางทีมันจะได้เรื่องนี้ค่ะเหมือนเราได้ทดลองจริงๆว่าแบบ
อืม
เอ้ยเป็นอัยการก็คือทำงานคล้ายๆทนายบางส่วนเนาะในส่วนของคดีอาญาอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเราได้ทดลองจริงๆว่าเราชอบหรือเปล่าทางนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม ก็เรื่องของตัวเนื้องานด้วยนะครับถ้าเป็นทนายก็อาจจะหลากหลายกว่า เพราะว่าจะมีคดีแพ่งด้วยนะครับถ้าเป็นนิติกรก็ต้องดูว่านิติกรที่ไหนกฎหมายที่ใช้คืออะไรนะฮะแต่ถ้าเป็นทนายเนี่ยข้อเสียที่ผมเจอคนที่เรียนเล่าให้ฟังเนี่ยคือบางที
อืม
งานมันเข้าตอนที่จะสอบอะ
ใช่คดีเข้าเยอะช่วงนั้นพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ปฏิเสธงานมันก็คือปฏิเสธเงินนึกออกไหม <laughs> ของคนเป็นอาชีพอิสระนะครับแต่ถ้าเกิดคิดว่าเคลียร์ตารางดีๆนะผมว่าก็ลำบากบอกเลยครับลำบากเพราะว่ามีคนมาจ้างเนี่ย
อืม
30,000 50,000 เนี่ยจะปฏิเสธหรือ <laughs> มันก็ลำบากตรงนั้นนะครับเนี่ย
อืม
คุณภูริดินเป็นทนายบอกจริงเหมือนอาจารย์เป้ว่ามาเลยครับติดสืบพยานทั้งอาทิตย์ก่อนสอบ <laughs> แล้วแปลกนะไองานสำคัญกับงานแพงๆเนี่ยชอบมาตอนใกล้สอบด้วย
ใช่นักเรียนบ่นเยอะมากเรื่องนี้ว่าแบบงานเข้า <laughs> งานชุกคือยิ่งตอนช่วงโควิดอ่ะคือคดีมันเลื่อน
อืม
มาพอหลังจากแบบโควิดซาเนาะคดีก็แบบนัดสืบนัดสืบเยอะมากแล้วก็แบบสนามต่างๆก็จะแบบเออมาสอบมาสอบมาสอบมันก็เลยแบบเป็นช่วงที่แบบชนกันอย่างเงี้ย
อันนี้คือสำหรับคนที่ว่าความจริงนะไม่นับถึงคนที่แบบเก็บคดีแล้วอ่านหนังสือสอบที่จริงอ่ะทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียหมดแหละครับอ่านหนังสือสอบอย่างเดียวอ่ะหลายคนจะอิจฉาคนกลุ่มนี้นะแต่ความจริงคนกลุ่มนี้ก็มีความน่าเห็นใจนะไอการที่ตื่นมาเนี่ยแล้วแบบจะคุมวินัยตัวเองให้ได้เหมือนกับไปนั่งเรียนตามระบบปกติอย่างเงี้ยสมมุตินะเปรียบเทียบว่าเป็นนิติกรอย่างเงี้ยคือเวลามันล็อกอ่ะข้อดีนะเหมือนกับเรามีตารางชีวิตอยู่แล้วอ่ะ8 โมงเราเข้างาน
อืม
นะเราล็อกเวลาได้ตื่นตี 4มาอ่านหนังสือถึงสัก7 โมง นะออกจากบ้านไปเข้างาน8โมง4โมงเลิก หลังจาก4โมงอาจจะไปออกกำลังกายซื้อกับข้าวทำธุระส่วนตัว
อืม
เสร็จสักทุ่มนึงมีเวลาอ่านหนังสือต่อถึงสัก4ทุ่ม มันก็ดีไปคนละแบบการจะใช้ชีวิตเนี่ยเราต้องพยายามดีไซน์มันให้ดีเราต้องดูตรงนี้ด้วยบางทีค่าตอบแทนอ่ะมันก็ไม่ใช่ ทุกอย่างเข้างาน8โมงเลิกงาน4ทุ่มอย่างเงี้ยแล้วเราจะเหลือกำลังอะไรในการมาอ่านหนังสือแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่เป้าหมายระยะยาวด้วยแหละว่าถ้าเราตั้งมั่นแล้วว่า นิพพานของเราคือสอบอัยการผู้พิพากษาเนี่ยเราก็ต้องเลือกเส้นทางระหว่างทางเนี่ยให้เหมาะแต่ถ้าว่าความจริงเนี่ยผมว่า ก็จัดสรรเวลายากเหมือนกัน
ใช่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ ถามว่าต่างไหมคือก็มีนักเรียนหลายคนนะที่บอกว่าเออตอนเรียนเนยังไม่ได้เป็นทนายอะไรเงี้ยก็ยังแบบเรียนวิธีสบัญญัติมันก็เหมือนกับเขียนแค่ในตำราเนาะนึกภาพไม่ได้ออกเต็มที่แต่พอแบบมาทำงานเป็นทนายจริงเขาเห็นภาพมากขึ้น
ใช่
ทำให้เวลาแบบไปอ่านวิแพ่งวิอาญามันทะลุขึ้นอะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกันนะซึ่งตรงเนี้ยนิติกรก็จะไม่ได้อืม
ถ้าลองเป็นจบคก็รู้วิแพ่ง บังคับคดีอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมล่ะวิอาญา ก็เสียเปรียบอะไรเงี้ยนิติกรอัยการก็วิอาญากับอาญาก็ดีหน่อยทุกอย่างมีดีมีเสียในสถานการณ์เนี้ยเราต้องมองข้อดีที่เราเลือกไปแล้วแล้วก็ปรับไม่มีอะไรแบบอันเนี้ยดีกว่านั้น
มันก็ดีเสียคนละมุมอ่ะอืม ค่ะ
100% นะแม้กระทั่งคุณอ่านหนังสืออย่างเดียวก็ไม่ได้ดีกว่า 100% คนกลุ่มนี้ก็ มีความกดดันในใจแล้วต้องบังคับตัวเองหนักมากจะตื่นกี่โมงจะอ่านกี่โมงมันยากนะ อันนี้พวกเราที่แบบใครกำลังเด็กๆอยู่เนี่ยก็คือก็วางแผนไปเลยนะครับเราเลือกไปเลยปลายทางเราจะเป็นอะไรแล้วก็พิจารณาระหว่างทางว่าเราจะทำอะไรที่มันจะส่งเสริมเราไปสู่จุดนั้นซึ่งทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะครับ
อืม